เข้าไปข้างในเข้าไปข้างในกันเลย
รอกูก่อนรอกูก่อน
ถ่ายวิดีโอไปอย่างนี้เลยเหรอ
ก็ควรจะถามผมบ้างไหม
ใช่
โอเคแล้วนี่เรายังไงกันแล้วเนี่ย
โอ้ มิก มิกนี่คือมนุษย์ มนุษย์แรกเกิด นี่คือพี่ก้อง
นี่มนุษย์คนแรกของโลกครับป้าลูซี่ครับ
ปาลูซี่ใช่ใช่ใช่ปาลูซี่
แป๊บนึงครับเก็บของ
นี่ซากไดโนเสาร์ อันนี้ก็คือคน
เดี๋ยวเจอรูปไดโนเสาร์แล้วมึงหยุดด้วย เดี๋ยวเจออะไรที่มันเป็นรูปปั้นไดโนเสาร์มึงหยุดให้กูก่อนกูจะถ่ายรูป ให้ถ่ายกูก่อนนะให้ถ่ายกูถ่ายได้ไง
ไปต่อเลย มีต้นตาลมาร่วมทางด้วยนี่ต้นตาลครับนี่ต้นตาล เราจะถ่ายให้พ่อแม่ดูน่ะ
ห้องมืดไปห้องมืดห้องมืด
แม่งหมา
ห้องมืดไอ้บอสไปด้วย
ถ่ายคลิปกันอยู่
โอเค ถ่ายไปให้พ่อแม่ดู
เราแนะนำตัวเองแล้วก็
นี่
มันก็จะเป็นสะพานอย่างเงี้ยนะ
หมวก
นักไดโนเสาร์
ไหนดูนี่กด
แบบ
นี่
นี่คือ
อันนี้คือกดตรงปอดอันนี้ลำไส้เล็กอะกด
นี่ครับนี่จะมีแสงวันนี้นะนี่นะโอเค
นะ
ไปต่อ
นี่ครับ สมองอยู่ข้างบนตรงนู่น ไปต่อเลย นี่ก็จะเป็นโซนสัตว์กินพืช
ไปดูหนังมาดูหนังมา
เดินเข้าไปลึกๆ
อันนี้ครับแพทโกซอรัสนะครับอันนี้คือสเตโกซอรัสนะครับผม
อันนี้ใครเป็น
นี่คือซากฟอสซิลของมันนะ
มันตายหา
ใช่ค่ะมันเกี่ยวเลย
อันนี้ก็เป็นปลาปากยาวๆ
มันคือโลมาในยุคครีเทเชียสนะ
นี่นก
นกไก่นกกระยาง
อันนี้ไทแรนโนซอรัส
นอกกระดูกนี่ครับกระดูกของ
กระดูกไอคอยาว
ยักษ์แก่
กระดูกของจอคอยาว ที
ยูมี
นาที
ยูมี
มันตาย
ทำการฌาปนกิจศพก่อนนะ
จะพูดคำหยาบมากนะ อันนี้คือถ่ายความมาดูดูหน้าสิครับ
มันกำลังอร่อยเลย และนี่คือหัวหน้าของมัน
นะ มันคือวิถีชีวิตของมัน
นี่ห้องนี้อะไรคะ
โอ้
ภาพ 3D
นี่คือ
ภาพ 3D
ภาพ 3D ในภาพนี่คือ
นี่ครับพอเราเดินเข้าไปนะเราก็จะติด
เดี๋ยวห้องต่อไปเอามาแรงบ้าง
ใช่เดี๋ยวต่อไปจะไปโซนแมลง นี่คือสถานที่ต่างๆที่เรามาหรือต้นกำเนิดของมนุษย์
แล้วกูจะเคาะ บ้าน
แล้วเราออกไป เสียงอันนี้ค่อนข้างจะสะท้อน
ต่อนะไปต่อ
สยามโซไทรัส
สยามไทแรนโนซอรัส
เนสอีสานเอส
อีสานอีสานอีสาน
ลักษณะนี้จะเป็นไดโนเสาร์ที่กินเนื้อขนาดใหญ่มีความยาวประมาณ
อีสานเลยเหรอ
6.5 เมตร ประมาณครึ่งหนึ่งของไทแรนโนซอรัสเล็ก คือครึ่งหนึ่งของทีเร็กซ์ได้
นี่คือลูกๆนี่คือลูกๆของมันนะครับกำลัง
ไดโนเสาร์ขึ้นมากัดคอ โดนคนแกล้งโดนคนแกล้ง
น้ำ
ถ่ายคลิปไว้พ่อแม่ดูเราถ่ายคลิปไว้พ่อแม่ดู
จะลาอีเดน้
นี่คือตะวันนี่คือตะวันครับเมื่อกี้มาเกาะหลังผมครับ พี่ทำเล่นแล้ว นี่เวียงโกซอรัสซิรินโทเน
ำเนี่ยก็จะเป็น
นี่ อันนี้เลยครับ
นักโบราณคดีนะ
อันนี้เลยครับแนะนำ
นักโบราณคดีที่ตอกตะปูช้าสุดๆไปเลยนะครับ
นี่คือคนที่กำลังใช่ ตอกประตู
อันนี้คือเต่าสิงร่างคนนะครับเต่าสิงร่างคน
ตอกตะปู แล้วคนนี้ก็กำลังปัดฝุ่นอยู่
แบบช้าสุด
ไม่ใช่คน นี่คือหุ่น
คุณเป็นไงบ้าง คุณแก่หนังเหรอแล้วคุณไม่กลับบ้านบ้างเลยเหรอ
กูอยู่10 ปีแล้วครับ
นี่คือกระดูกซากสัตว์ต่างๆ
เฮ้ยเรามาดูสัตว์ที่มีจริงกันดีกว่านะครับที่อยู่ตั้งแต่
นี่คือสัตว์ของจริงจะพาไปดูปลาลงไปในลึกๆ
นี่ครับมันยังมีชีวิตอยู่นะ เดี๋ยวเราให้มันขยับกัน
นี่
มันคือมันอยู่ตั้งแต่ยุคครีเทเซียสแล้วนะเนี่ย
สวัสดี โอ้ดูสิดูหน้ามันสิดูหน้ามันสิ
แล้วเมื่อไหร่ ใหญ่เกิน
นี่แล้ว
แล้วเมื่อไหร่มันจะขยับฮัลโหล
ก็จะมีลูกของมันด้วยตรงนั้นลูกมัน
ใช่น่ารักเหลือเกิน
เดี๋ยวก็พาไปดูตัวอื่นบ้าง ตัวนี้น่าจะเป็นแมงดา
อันนี้คือ ใช่ก็คือแมงดาแน่ๆ
แมงดาด้วยแมงดา
แมงดา
ดูค่อนข้างคล้ายก้อนหิน
ต่อไป
นี่คือกบ
นี่คือกบดอง
กบล้านปี
กบ ปีป้า
ใช่
กบปีป้า
มันตัวใหญ่มากค่ะ ตัวใหญ่มากถ้าเทียบกับมือ
มันโดนนี่แล้วนะครับมันโดนสต็อกไว้แล้ว
นี่
ต่อไปเรามาดูไข่ไดโนเสาร์แต่ละลำดับกันเลยดีกว่า
กบปีป้า และนี่ก็คือมันแมงป่อง
แมงป่อง แมงป่องยักษ์นะครับผมแมงป่อง
ที่ มันขยับไม่ได้เพราะไม่ใช่ของจริง
นี่คือไข่
และนี่ก็คือขนาดไข่
ใช่ครับซึ่งมีไข่ไก่ด้วยไข่นกกระทาก็มานะ
นั่นไข่นก กกระทาไข่ไก่ไข่ตัวอะไรอ่านไม่ออกไข่นกอีมู
นกอีมู แล้วก็ไข่นกกระจอกเทศ
ไข่นกกระจอกเทศและไข่ไดโนเสาร์
ไม่นั่นมันคือไข่ที่ก้อนหินนะ
ไม่ไข่ไดโนเสาร์
เลยกินด้วย นี่ครับเป็นอุปกรณ์ต่างๆครับ
และ นี่ เศษซากต่างๆเช่นฟัน อันนั้นไม่เกี่ยวกาวยูฮูไม่เกี่ยว แบบว่า นั่นกาวยูฮู
แล้วก็มีต้นงิ้วด้วยนะครับต้นงิ้ว
นี่ก็จะเป็นส่วนต่างๆฟอสซิลเล็กๆน้อยๆ
นี่ครับมีต้นงิ้วด้วยนะครับนี่ต้น
นี่คือต้นอะไรก็ไม่รู้
งิ้ว
นี่คือผู้ค้นพบไข่ลูกอ่อนในรังไข่ไดโนเสาร์นี่คือผู้ที่ค้นพบไข่ไดโนเสาร์ และนั่นไก่ ที่แสนเต็มไปด้วยโปรตีน เต่านี่มาดูเต่า
เต่ายักษ์นะครับที่กำลัง ชิง
สวัสดี
อันนี้กำลังอ้อๆอยู่นะครับ
ใช่นี่เต่านั่นปลาที่อยู่ข้างบน
ปลาที่ลอยได้นะครับไม่น่าเชื่อ
ปลาซีจีแล้วอันนั้นปลาขยับได้
โอ้ยผีหลอกวิ่งวิ่ง
เฮ้ยและนี่นะครับก็คือเต่าคน
เต่าคนนะครับเต่าคนเต่าคน
หรือที่มีชื่อว่า Human Turtle
ที่
เฮ้ยว่าเองไอฟิวเกินมาแล้วอ่านไปดูมันนู้นด้วย
สวัสดี
เต่าออกมาจาก
ไป
เต่า
ตอนนี้กำลังจะออกจากโซน
ตะวัน โอเคครับนี่คือไดโนเสาร์ต่างๆ
ไดโนเสาร์ที่คือคอยาว
เหยียดเลยนะ
นี่ก็คือหาง
แล้วก็ไดโนเสาร์
แล้วก็ไปเรื่อยๆ
ใช่เหรอ
นี่นก นี่ไดโนเสาร์นกกินพืช
อันนี้คือคอยาว
ส่วนแฮมเบอร์เกอร์อันนี้ไม่เกี่ยว แล้วก็จะจบโซนไดโนเสาร์ นี่ก็จะเป็นซากฟอสซิลของหอยต่างๆนั่นหนูหอยนั่นใหญ่
ฟอสซิลนะ
นี่เหมือนอุกกาบาตเลยนะเนี่ย
มากหอยตรงนั้นใหญ่มาก
เพราะเขาคงไม่สนใจหอยกันหรอก
นี่หอยนางรมยักษ์ โดนกอหลังโดนกอหลัง
ไม่บ่อยสองฝา
หอยนางรมยักษ์ อันนี้หอยสองฝาที่ถ้าดูไม่ออกก็ ตอนนี้ครับ ก็จะเห็นหอยสองฝาขนาดเล็กอยู่ตรงนี้ มองออกหรือเปล่า ตรงนี้อ่ะ เนี่ย
ไหนนะไปต่อเลย
มันอยู่ตรงนั้นแหละ ไปแล้ว
อ๋อลืมบอกไปที่นี่มีนกแอบมองเลยอยู่บนนั้นด้วยนะ
ใช่นั่นน่ะนกนั่นน่ะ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 
นั่นนั่นน่ะ
เอาล่ะ
โอเคต่อไปเราไปไหนกันต่อ
จบเรียบร้อยสำหรับโซนไดโนเสาร์ไปเจอกับอีกคลิปหนึ่งในโซน
ไปเจอกับอีกโซน
แมลงหรือโซนแมลงโอเค
ต่อไปโซนอะไรดีต่อไปโซนอะไร
จบ
แมลง